ส่งออกไทยเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด กลับมาเกินดุล บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขยายตัวต่อเนื่อง แปด เดือน การส่งออกของไทย กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมูลค่า สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เก้าแสนหกพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ แปด ที่ร้อยละ สิบสี่จุดศูนย์ โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากภาคการผลิตของหลายประเทศทั่วโลกในเดือนกุมภาพันธ์ อยู่ในภาวะขยายตัว โดยเฉพาะการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการปรับขึ้นภาษีการค้าของสหรัฐนอกจากนี้ การผ่อนคลายแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้า ยังเป็นปัจจัยเกื้อหนุนสำคัญ ที่ส่งผลให้ภาคการบริโภคในแต่ละประเทศฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับมาตรการเร่งผลักดันการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์ โดยมีการเคลื่อนไหวของการส่งออกสินค้าในแต่ละหมวด ดังนี้หมวดสินค้าเกษตร หดตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามการลดลงของการส่งออกข้าว ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้ง สินค้าที่ส่งออกเพิ่มขึ้น อาทิ ยางพารา ไก่สดแช่เย็นแช่แข็งและแปรรูป และผลไม้สด หมวดสินค้าอุตสาหกรรมเกษตร ขยายตัว เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามการสูงขึ้นของการส่งออกน้ำตาลทราย ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่นๆ อาหารสัตว์เลี้ยง และผลไม้กระป๋องและแปรรูปสินค้าที่ส่งออกลดลง อาทิเนื้อสัตว์และของปรุงแต่งที่ทำจากเนื้อสัตว์ หมวดสินค้าอุตสาหกรรม ขยายตัว สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามการสูงขึ้นของการส่งออกรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับไม่รวมทองคำ ผลิตภัณฑ์ยาง เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ และแผงวงจรไฟฟ้า สินค้าที่ส่งออกลดลงอาทิ เหล็กเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์ เครื่องโทรศัพท์อุปกรณ์และส่วนประกอบ และอุปกรณ์กึ่งตัวนำทรานซิสเตอร์และไดโอด แนวโน้มการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่าการส่งออกในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะยังคงมีทิศทางการเติบโตที่น่าพอใจ โดยได้รับแรงหนุนจากหลายปัจจัยสำคัญ ทั้งความเชื่อมั่นในภาคการผลิตที่มีแนวโน้มปรับตัวในเชิงบวก ความต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องรวมถึงสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เริ่มคลี่คลายลง อย่างไรก็ตาม ยังคงมีความท้าทายที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง อาทิ นโยบายการค้าของสหรัฐ และมาตรการตอบโต้จากประเทศต่างๆ ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับระบบการค้าโลก ขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการผลิตสินค้าเกษตรของไทย ตลอดจนกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมวางแนวทางการดำเนินงานร่วมกับภาคเอกชน เพื่อรับมือกับสภาวะการที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ